อยู่ในเขตอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นข้างถนนเส้นอำเภอหนองเรือสิไปอำเภอภูเวียงนี่ตลาดโคกระบือครับพี่น้องตรงนี้เดี๋ยวพ่อผู้เฒ่าสิพากันไปเบิ่งเป็นวิธีการซื้อขายโคกระบือหรืองัวควายของพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง รถขน กระบือหรือควายทยอยเข้ามา อ้าวควายตัวนี้หลุดแล้ว รถขนมาก็มีคนแล่นนำตลาดโคกระบือของภูเวียงก็อยู่ข้างโรงแรมอัญชลีรีสอร์ทนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งของพี่น้องบ้านเฮานี่มาซื้อหรือมาขายมื้อ
มาซื้อครับผม
เบิ่งแล้วตัวไหนมักแล้วก็ เอากลับบ้านเอาไปขายต่อเฉพาะภาคอีสานเฮาหรือจังได๋
จะมีเวียดนามแหน่มาซื้อ
อ๋อเป็นโคกระบือไทยแต่ว่าพี่น้องประเทศข้างเคียงกับเขามาครับขอบคุณเลยล่ะครับผมมากันบักหลายเลยดิแม่ ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆแต่เช้าเลยครับ ตลาดนัดโคกระบืออ่างศิลาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นมาแต่เช้าก็มาหากินข้าวอยู่หม้องนี้ซะก่อน ก็มีพ่อค้าแม่ค้าขายอุปกรณ์เกี่ยวกับโคกระบือนะครับ เสียค่าบ่สถานที่
เสียเขาค่าเขามา
เข้าเทื่อละจักบาท ตัวละสี่สิบ ตัวละสี่สิบ เจ้าใส่มาจากตัวเจ้าเอาสี่สิบพูนเข้าไปเลย เงินสะพัดบ่หน่อยแล้วนะสันอยู่นี่เนาะ เออเอาขอบคุณพ่อใหญ่หลาย ตกลงว่าเงินสะพัดอยู่นี่หลายเด้อครับพี่น้องมันมีสองมื้อครับทุกวันพุธกับวันเสาร์ ผู้ซื้อกับผู้ขายกำลังคุยกัน ได้ราคากันก็ขึ้นรถไผรถมันกลับบ้าน เริ่มทยอยกันจูงเข้ามา <laughs> เวียดนามก็มาซื้อว่าซั่นว่า รถหกล้อก็ดัดแปลงมาเฮ็ดเป็นรถขนงัวได้หลายโตครับนี่ วันนี้ฝนตกก็เฉอะแฉะจังน้อยครับหลายปานใดคู่นี่ นี่ฟังกระบือหรือควายครับ เบิ่งวิธีเพิ่นเอาขึ้นรถครับบัดนี้ซื้อขายกันแล้ว ใส่เสียกดึงขึ้นไป โอ้ขึ้นลงง่ายตัวนี่ไหม เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องเข้าผู้เฒ่าพามาเบิงการซื้อขายโคกระบืออยู่ตลาดนัดโคกระบือของ บ้านอ่างศิลา อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเข้าผู้เฒ่าสิพาไปเบิ่งอีหยังหรือไปเที่ยวหม่องใดอีกติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ พอกันไหมครับ สวัสดีครับ